เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น ฮอนด้า ซีวิค ครับปี 95 ราคาย่อมเยาครับ 25,500 บาท ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวได้สบาย เล่มเอกสารพร้อมนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับราคานี้ เครื่องระบบหัวฉีดนะครับ ลงเครื่องมาครับเครื่อง B20 แรงๆเลยครับดีวิ่งดี เครื่องเกียร์ดีครับ ภายในแอร์เย็น เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะหนังนะครับฟูๆครับ ด้านหลังเป็นเบาะเดิม เบาะผ้าสลับหนัง มีตำหนิบ้างครับสำหรับเบาะหนังเบาะหลังนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ